เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าแหลกดิ เกมกาก ไปไหนดีพี่ ชอบที่นี่อ่ะ พาไปเที่ยวที่นั่นหน่อยดิ แต่เดาว่ามีคนไปแน่ไอ้สูตรโดดก่อนได้เปรียบอ่ะมีคนใช้แน่ แต่ถ้าเราได้รถก่อนเราก็ได้เปรียบมากเลย
อ้าว
ฮะ อะไร
ไปไหนแล้ววะ
ใคร
ดูพวกนี้เต้นกัน
เราเต้นกับมันไม่ได้
เราจะไปที่นั่นกันจริงหรือ ทำไมเราไม่ข้ามฟากไป
ได้ผมมาข้ามฟากก็ได้อ่ะ หารถได้ก็พอ ไม่มีใครตามเราไป ซ้ายมือตามถนนต้องมีร่มกลางไปเอารถบ้างแหละ เฮ้ยซ้ายมือนั่นรถหรือเปล่าสีขาวนะขอไปดูหน่อย เฮ้ย รถจริงนี่ว่า
รถจริง ส่วนของกูรถจิ๊บ
ผมรถเก๋ง
ส่วนข้างหลังมอเตอร์ไซค์มา
ชนเลย
เดี๋ยวถ้ามึงเลี้ยวไปตามถนนนะเจอมันเลย
เลี้ยวซ้ายเหรอเลี้ยวขวาเหรอ
ตามถนนนะ เจอไหม
เอาเห็นแล้วมันเลี้ยวหลบไปหลังรั้วละ มันรู้ทัน เราจะไปคนละคันกัน
เจอกันที่นู่น
เราจะไปคนละคันกันทำไมวะ อ้าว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 หมุนหมุนหมุน
<laughs>
ใครหมุนล่ะผมนี่แหละหมุน
สูตรทามิยาครับ
แล้วรถเก๋งนี่ขับช้าจังไอ้รถเก๋งนี่ ดูวงละได้ฟาร์มยาวๆเลย จอดหลังบ้านเลยเดี๋ยว อู้ คืออะไรเนี่ยเข้ามาถึงเจอเป๋าสาม เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่ง
ตายเลย
ใช่ ตายไปแล้ว เมื่อกี้ตอนยิงสไน กระสุนย้อยโคตรเยอะเลยจุดตรงนั้น
ปูย้อยเยอะจริง
ตอนแรกคิดว่า เอ้ย หรือว่าสไนไม่เข้ากับไอ้นี่ เพราะสไนที่ใช้ตอนนั้นเป็น MK12 ไง เอ้ย มินิ เป็นมินิ คิดว่าถ้าเกิดเป็นคาอะไรตระกูลนั้นน่ะ น่าจะไม่ย้อยขนาดนี้ ใช่ไหม เห็นด้วยไหม
ๆไม่มั่นใจ
ต้องมั่นใจสิพี่ พวกนี้อ่ะมันยิงรัวได้ มันยิงไกลไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ถ้าคุณแปดต้องเป็น M24 อ่ะ
ใช่ ต้องเป็นพวกคา M24 อะไรพวกนั้น เป็นพวกโมซินอะไรพวกนั้น ถ้าจะใช้คูณ8เรียบร้อย
เจ็บแล้ว
ตายเรียบ เฮ้ย เดี๋ยว ชี้อะไรวะ อ๋อ กิบจับ
กระสุนทั้งหมด200 นัดพอแล้ว
อ๋อ โลพับ สุนอะไรตั้ง400นัด
ดูทรงก่อนกูอยู่ไหน
เปล่า3เอาอีกเปล่า
เดี๋ยวคุณหกอ่ะ เดี๋ยวปืนกาแล้ว
จะปืนจ่าแล้วเหรอ
เดี๋ยวคุณหกอีกอัน
ไม่เอามีละ อู้ ได้ฟาร์มต่อว่ะพี่ ตอนแรกนึกว่าจะได้ไปเลยเชียว ได้ยินเสียงปืน
แล้วใช่ไหม
ใช่ มี
น่าจะที่โกดัง
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีสมาชิกกำลังร้องเรียกหาเราอยู่ ช่วยจัดให้สักดอกไหม
ไม่มี เก็บเสียงเลยสิ
ไปแคร์อะไรเรื่องเก็บเสียง งัดแหลก เนาะ <laughs> เอ้ยมินิเรียบร้อยทิ้งไอ้นี่เลย ทิ้ง MK เล่นมินิดีกว่า อ้าวใส่นี่ดิ
ใช่จริงด้วย
อยู่ก็ดังใช่ไหม
ใช่ โอ้โห
เจออะไร ไปหยอกเขาเหรอ
โอ้ เหลือเยอะเหี้ยๆเลย
เยอะ
มันเป็นมินิอะ
มินิก็เผื่อพี่ เกมเมื่อกี้เผื่อประมาณกี่จุดอะเยอะอะ 4-5 จุดอะที่ต้องเผื่อเผื่อเยอะประมาณนั้นอะ5 จุด
ขนาดนอนยิงนะ
ใช่ผมก็ลองนอนยิงแล้วเผื่อเยอะ พอเผื่อเยอะแล้วเล็งยากมันต้องกะล่วงหน้าว่าไอ้ศัตรูมันจะขยับไปทางไหน เผื่ออย่างกับยิงหน้าไม้นั่นนะ เอ้ยชอบอยู่กินน้ำแล้วนิ้วก้อยกระดกขึ้นมาหน่อยเองด้วย เฮ้ยถ้าใช้ไอ้นี่ไม่ต้องเผื่อเลยนี่หว่า รู้ไหมอะไรพี่ ปอนทรา <laughs> วงไกลไหมอะ
ก็ข้ามไปฝั่งนู้นอะ
จะข้ามไปหรือว่าจะบินไป
ข้าม
หรือว่าจะเอากระเป๋าเข้าวงไป เย้ยถ่ายรถถ่ายรถถ่ายรถ เรานี่นะ ไปแคมป์ไหนอะโรงพยาบาลหรือว่าไง หรือว่าบนเขา
โรงพยาบาลไม่ไปอ่ะ
ไม่
นะ
หรือบ้านหลังโรงพยาบาล
โรงพยาบาลมีคน
งั้น ขอบวงไปเลย เนี่ยบ้านซ้ายเนี่ย ขอบวงไปเลย ในหลังนี้แหละก็ได้หลังใหญ่เนี่ยหลังใหญ่สุดเนี่ย มีดาดฟ้าขึ้นอยู่
โอ้โหหน้าโรงพยาบาลเลย airdrop
โอ้โหว่าบนโรงพยาบาลด่านฟ้าไหม เว็บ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 อยู่นั่นน่ะ ชึบ หายไปไหนละ นั่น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  หมอบ ไม่ยิงหรอกนะ มันเล็ง airdrop อยู่
ที่มีควันมาที่ airdrop
แสดงว่าต้องมีคนวิ่งไปบ้าน นั่นนะ โดนนะไม่ใช่ไม่โดน เฮ้ยวง
วงมันเกลียดกูวงมันไม่รักกู
ต้องไปบ้านหลังโรงพยาบาลได้ แล้วก็ตีนเขาได้ ก็บ้านนี้ได้ บ้านหลังโรงพยาบาลที่ว่าได้ก็ไม่รู้มีคนหรือเปล่านะ
พร้อมไหม
โอเค กระสุนพร้อมทุกอย่างพร้อม โอ้โหศัตรูรอบทิศ มุมนี้
บ้านนั้น
มีคนไหมบ้านนี้ เสียงมันมีนะแต่ว่า ผมไม่เห็นตัวอ๋อรถ โดน
รถ
ไม่โดนได้ไงคะเลือดอาบขนาดนั้น ก็
บ้านหลังไอ้นุ่นมีคนแล้วอะเอาไง
นั่นนะ ต้องโอ้โห บ้านหน้าเราก็มีคนใช่ไหม บ้านเนี้ยซ้ายมือเนี้ย
ใช่ มี
แล้วบ้านถัดไปอ่ะ ถัดไปก็มีคน เขาขึ้นเขาไปเลย อุ้ยขอบวงข้างนอกก็ยังมีอีก เอ้ยเหี้ย จะขยันยิงอะไรขนาดนั้น
โอ้ย
ไม่มีที่อยู่เลย จอดฮิวก่อนไหมแต่วงบีบแล้วไปจอดฮิวก็ไม่ทันละ บนเขาก็มี กลางวงเลยพี่ ชน ชนไม่โดน บ้านนี้ไม่ได้ บนเขาก็ไม่ได้ไปที่มาร์กไหมกลางวงหรือว่าไปโกดังสามหลังมันมีโกดังสามหลังอยู่แต่น่าจะมีคนแหละ บนเขาก็มีนะ ไม่ใช่ไม่มีบนเขามี
โอ้มันไง
อยู่ไหนอยู่ไหน คนเดียวเหรอ
เรียบร้อยแล้ว
ตายแล้วเหรอ
เขา
ระเบิดหรือเปล่า หมดยังบนเขา ลงมาหมดยัง
ยังคนหนึ่ง
อยู่ตรงไหนมาร์กไหน
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
ผมไม่เห็นมุมผมไม่เห็น มาร์กเลยเผื่อผมได้ย้ายจุด ตายแล้วนี่
ไม่มีคนหนึ่ง
อ๋อ โดน2 เม็ด ตาย พี่เชาดาวพอดีเลย
ไปอยู่ตรงไหนดีวะริมน้ำเหรอ
แถวนี้แหละวิ่งเข้าไปเรื่อยๆ ใช้แนวต้นไม้เป็นกำบัง เพื่อเจอคูณ8เพื่อเจอคูณ8เพื่อเจอคูณ8ปั๊บปั๊บมีแต่คูณ6จักรยาน แล้วก็รถ
สนไหม เอารถมาไหม อื้อหือ
มาไหม แอบได้ไหม ถ้าผมไปบวกผมตายแน่พี่แอบฮิวก่อน
สัตว์เอาสิโผล่หัวมาดิ
กินยาละ
มาละมันมาละ
เรียบร้อยอุ้ยเยี่ยมอีกตัวหนึ่งเอ้ยมีอีกตัวหนึ่งต้นไม้วิ่งไปแล้วพี่ <laughs> เอื้อตายฝากลูกเมียข้าด้วย โอ้ยโอ้ย ระเบิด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 เข้าวงเข้าวงอย่าตายวงอย่า โอ้ย หิวก่อน ระวังขวาเถอะซ้ายไม่ต้องห่วงหรอก โอ้ยไม่
โอ้ยใช้ปืน
มียาใหญ่เหรอ
หมดแล้ว
โอ้ตายแล้วศพมันนะศพมันศพมัน อยู่นอกวงเปล่าศพมัน ศพมันอยู่นอกวง
โอ้ศพมันอยู่นอกวง
ช่างเหอะทั้งนั้น
ไปเถอะงั้นนะ เหลือกี่ตัว
โอ้ย ยอดเขา
โห เหลือเยอะชิบหาย
10 คนพี่1 ต่อ 9พี่ ฝากด้วยพี่โชว์ฝีมือหน่อย ลูกความเป็นโปรในตัวคุณพี่ มันโดนอยู่มันโดนอยู่ อย่างน้อยเอาแต้ม ยอดไอยอด เฮ้ยซ้ายยังมีอยู่ แถวควันเมื่อกี้ยังมีอยู่ควันขาวอะ เสียงปืนยังดังอยู่จากฝั่งนั้นอยู่นานารั้วรั้วรั้ว
เห็นละ
นั่นแหละ ควันกำลังจะจางพี่ สัตว์เลย ไม่เห็นพี่แล้วนะ แต่มันต้องเข้าวงอะ ต้นไม้เป็นกำบัง ร้อย อุ้ยระวังซ้ายมีอีก สองตัว เดินเข้าวงหน่อย ซ้ายหลังหลังหลัง ขวัญส้ม ไม่ถึง หมอบคลาน จังหวะนี้ใครๆก็หมอบคลาน ระเบิดถอนกลับมา มีควันไหม
มึงจะให้กูมอบไปไหน
ไม่รู้ ใครเข้าวงอะ คลานไปต้นไม้เนี่ยไปสิงอยู่ในต้นไม้อ่ะ อุ้ยบ้าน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 
อืม
โอ้โห มันจะยิงพี่หรือพี่จะยิงมันพี่ไปต้นไม้ต้นไม้หลังมันไปแอบต้นไม้หลังมัน แล้วให้มันบู๊ไปก่อน ดาวแล้วใช่ไหม อุ้ยมันเห็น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 ต้นไม้ต้นไม้ คนต้นไม้ ปาระเบิดไปได้ไหม
โอ้ยเหี้ย
ติดปืนแบบปืนลอย
เอ้ย
มันยกปืนหนี
ที่สาม เหี้ย